ลืม n8n นี่คือ Opal จาก Google ครับนะ ผมเรียกได้ว่ามันว้าวมากนะครับ ตัวที่เป็น Opal จาก Google เนี่ยมันสามารถที่จะทำงานได้แบบอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันเนี่ยทำงานยังไงครับอ่ะโอเคนะครับ นี่คือตัวที่ชื่อว่า opal.google นะครับ คุณสามารถที่จะพิมพ์ข้อความตรงนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นแอปได้เลย แล้วก็มันจะทำงานแบบอัตโนมัตินะอ่ะโอเคนะครับ อันเนี้ยนะครับพอคุณพิมพ์เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับ เราก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับนะเราสามารถกดให้มันเนี่ยนะครับทำการประมวลผลนะครับนะที่จะให้มัน generate นะครับนะ content นะครับมันก็จะสร้างอะไรต่างๆ ตามขั้นตอนกระบวนการของมันนะครับ อันเนี้ยเราเรียกมันว่า workflow นะครับทุกคนนะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเอ๊ะนะครับหลังจากที่มันทำงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ หน้าตาของแอปมันจะเป็นยังไงนะครับเนี่ยฮะเราสามารถกด preview ตรงนี้นะครับ แล้วก็ดูว่านี่หน้าตานะ หน้าตาของแอปนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทุกคนนะนี่เห็นไหมนะครับนี่นะฮะตัวที่เป็นแอปนะเราสามารถที่จะให้มันเนี่ยนะครับนะสร้างแอปขึ้นมาได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเราสามารถเข้ามาโหมด edit ใช่ไหมครับ แล้วก็ปรับแต่งแก้ไขต่างๆได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นธีมต่างๆนะครับ แล้วก็คลิกมาตรงนี้ก็คือตัวที่เป็นแอปนะครับทุกคนนี่คือแอปที่เราเนี่ยนะครับได้มาจากเจ้าตัว opal.google นะครับทดสอบตัวแอปกันครับ มีเสียงด้วยนะทุกคนนะ
Let's learn some useful nouns and words to describe quantity. Minutes, minute. Water, rice, time.
นะครับทุกคนนะ
Uncountable nouns. They do not have plural. Always use much, a lot of,
นี่ฮะมีเสียงด้วยนะครับ
some,
นะอันนี้ก็เป็นแอปที่เจ๋งมากๆนะครับ
any with uncountable nouns.
ที่เราสามารถที่จะเป็นจุดเริ่มต้นในการที่จะสร้างแอปเนี่ยด้วยข้อความนั่นเองครับทุกคนนะ อันนี้มันว้าวมากนะครับ คุณสามารถที่จะไปฝึกลองใช้งานได้เลยนะ อันนี้นะครับเราสามารถเปลี่ยนข้อความลงไปนะครับ แล้วก็สร้างเป็นแอปนะครับ แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดนะครับ เราอาจจะต้องไปศึกษาเรื่องของการปรับแต่งตัว flow หรือว่าตัวที่เป็นขั้นตอนในการทำงานในแต่ละขั้นของมันนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะใช้ตัวเนี้ยได้ง่ายกว่าตัว n8n นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่ถนัดตัว n8n นะครับ คุณสามารถใช้ตัว Opal ของ Google เนี่ยได้เลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยนะครับนะเชี่ยวชาญตัว n8n อยู่แล้วนะครับ อาจจะเป็นเทคนิคหน่อยนะครับ อันเนี้ยก็แล้วแต่นะครับสำหรับผมแล้วผมคิดว่าอันเนี้ยน่าจะง่ายกว่านะครับทุกคนนะ ไปแล้วทุกคน